เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับปี 94 Toyota สามห่วงทนหายห่วงครับ ราคาขายแค่ 26,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้ 26,000 บาทขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลก็ได้สบาย ราคาจักรยานเลยนะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เกียร์ดีขับทางไกลได้สบายๆแอร์เย็นฉ่ำๆภายในยังสะอาดครับ เบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้ด้วยกระจกไฟฟ้า เล่มครบภาษี 67 นู่นเลย ยันปีหน้าครับ คันหน้าเดิมๆรอยปั๊มยังอยู่ครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบาะพับได้ด้วยนะครับ พับไปถึงห้องเก็บของข้างหลังได้ด้วย ใส่ของที่ชิ้นยาวๆได้ หลังคานะครับ ไม่ผุไม่บุ๋มนะครับ สีอาจจะมีซีดมีด้านมีริ้วรอยบ้างครับ สีก็ไม่ค่อยสวยตามสภาพครับ แต่โดยรวมแล้วก็ตามนี้ครับ ไม่น่าเกลียดครับ กับราคา 26,000 บาท พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ